มาไม่ก๊าซอย่า อย่าก๊าซอันตรายมากเลยก๊าซ ไม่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  โอ้ยอย่า โอ้เกือบตก โอ้โห โหโอ้ โคตรแย่เลยก๊าซแกนี่มันแย่มากว่าไงครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X Prime นะครับผม ปัจจุบันเกม Minecraft ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.19 แล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมา speedrun ใน world นี้ให้ดูว่า 1.19 มันยากแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ มาดูกันด้วยว่าผมจะรอดหรือเปล่า ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมวิดีโอกันเลย วู้ โอเคเข้าเกมมาแล้ว ตัดไม้เลยครับผม Stone Age มีหมูด้วยฆ่าหมูด้วยแล้วกัน ลานกว้างจะมีพวกสัตว์เยอะแล้วก็มีโอกาสเจอวิลเลเจอร์ด้วย นี่ไงเจอแล้วครับผม โห ใช้แป๊บเดียวแค่นั้นแหละโห เอาไว้ ขุดพวกเฮเบลอะไรอย่างเงี้ยครับ เอากาเบลตรงนี้ก่อน โอ้โห <laughs> โหดจังอะพี่ เมื่อกี้ไม่ตายได้ไง ผมคิดว่าผมตายแล้วนะ โอเค ขุดพวกหินไปก่อน เราจะเข้าถ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยวขอทำโล่ก่อนนะ โล่จะทำให้เราปลอดภัยจากมอนได้พอตัวเลยครับผม ขุดเลยครับผม ขุดถ่านก่อน ฝั่งนี้ก็มีครับผม มีทางลงตรงนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยลงแล้วกัน หาแถวๆโซนบนไปก่อนก็ได้ครับ 13 อันอยู่เลยเหรอ นึกว่าได้เยอะกว่านี้ ลงมาฝั่งนี้หน่อยละกัน ไม่มีครับผม ด้านล่างเป็นน้ำ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลย อ๋อ มีฝั่งนี้ครับ มีซอมบี้2โอเค อ้าว มีเหล็กอยู่ตรงนี้ไม่เห็น <laughs> ผมเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้นี่แหละ ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย 7 7 7 7 8 8 รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะได้ชุดเกราะ full set แล้วก็ถังน้ำแล้วครับ 5 5 5 4 เช็ดเพจ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือหมวก หมวก โอเค เหลือถังน้ำอีกหนึ่ง รอถังน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผม เก็บเลย ถังน้ำ ได้ละ Flint and Steel ได้แล้ว เหลืออะไรนะ ทำ axe ละกันครับผม หรือทำ pickaxe ดี axe ละกัน เอาไว้โจมตีอะไรอย่างงี้ด้วยครับ ทิ้งของไม่จำเป็นครับ bone ไม่ใช้ gravel น่าจะได้ใช้อยู่ครับผม ของเก็บ โอเค ถังน้ำมาตักน้ำเลย ตอนนี้หาบ่อลาวาเลยครับผม ใกล้จะถึงวันที่1ละ ได้ทองเอาไปด้วยนะครับผม โอ้โห เสียดาย มีชุดเกราะอยู่ด้านบนน่ะ จะได้ไม่ต้องหาไอออนเยอะละ ตรงนี้มาดูตรงนี้ตั้งแต่แรกดีกว่าครับ <coughs> บ่อลาวาจ๋า นี่ไงเจอแล้ว วางหินลงไปก่อนครับ โอเค โอเค ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็วางตรงนี้สอง โอเค เสร็จละ ลงไปเลยครับผม โห อยู่109เลยเหรอ เราเกิดสูงมากๆครับทุกคน เราเกิดเกือบชั้น bedrock เลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหา fortress นะ จะลงไปไงวะเนี่ย โห ทางลงโหดร้ายมากครับ แทบไม่มีทางลงเลย เดี๋ยวผมขุดไปแล้วกัน ทางลงโหดร้ายมากอะทุกคน ผ่านไบโอมนี้ไปก่อน ผมว่าเดี๋ยวก็เจอ fortress ละ มันแล้วแต่ดวงด้วยครับผม ว่าเจอหรือไม่ นั่นไงเจอละ อ้อย ดวงดีจริงๆเลย แต่มันก็ลำบากอยู่นะเนี่ย แต่ละที่นี่ก็สุดยอดเลย เฮ้ย สลามเหรอ โอเค อยู่ไกลอยู่ มา ไม่ ก๊าซยา อันนี้มันหลบยากมากเลย อย่าก๊าซ อันตรายมากเลย ก๊าซ ไม่ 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 อันตรายมากเลย ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างไง โอเค โอเค หนีมาก่อน โอเค รอดละ อ๋อ โอ้โห น่ากลัว โอ้ยอย่า โอ้เกือบตก โอ้โห โอ้โหโคตรแย่เลยก๊าซแกนี่มันแย่มาก ถ้าผมเอาธนูมาด้วยนะยิงมันตายแล้วแหละ โอเคถึงแล้วครับผม เจอแล้วกรงสปอนเดี๋ยวขอฆ่าสลามตรงนี้ก่อนครับ ได้9อันแล้วครับกลับกันเถอะ อย่าเจอการ์ดอีกนะขอร้องเมื่อกี้ หนีตายแบบ300% เมื่อกี้ <laughs> กลับเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวโดดกลับไปก่อน โดดขึ้นไป เฮ้ยอย่านะพิกลิน ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะพิกลิน ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลย เฮ้ยอย่ายิงดิเจอละ รอให้ของต่อ มันจะได้ไม่แอคโกนะครับผม ไม่ได้ใช้ Ender Pearl ใช้แน่นอน <laughs> ได้5อัน สวย ดีมาก เอาอีก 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 โอเค โอเค ได้มา1เม็ด โอเค ได้อีก1เม็ด แล้วก็แลกธนู โอเคครับผม ธนูเท่านี้ก็พอละ เยอะพอแล้วครับ โอเค ได้อีกหนึ่ง เฮ้ย ตรงนั้นอีกตัว มา ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ ตอนเช้าแล้วก็มี Enderman อยู่ครับ มันจะไม่โดนเผานะ แต่ว่าต้องเดินหานี่แหละ ทางนี้ อ้าว กลับ โอ้ ดีครับ อยู่บนดิน ผมชอบเลยงี้ เฮ้ย เจอแล้ว โอเค สวย เจอแล้วครับผม I Spy โอเค โอเค เหลืออันนู้นอันเดียวเห็นมาก โอเค แตกละ เหลือ2กรงด้านล่าง ไอ้กรงต้องยิงจากด้านล่างครับผม ฮะ?